ขึ้นที่สปปลาวค่ะ เมื่อมีคนร้าย สี่ คนบุกไปที่ร้านทองค่ะ มาพร้อมกับอาวุธครบมือเลยทีเดียวนะคะ บุกไปปล้นทองน้ำหนัก สามร้อย บาท มูลค่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ สิบห้า ล้านบาท ไปดูภาพกันค่ะ โอ้โห น่ากลัวนะ
โอ้เตรียม แล้วเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ หน้าร้านแล้วก็ภายในร้านทองมาเลโกช็อปหรือว่าทองคำมาลัยกลางเมืองสะหวันนะเขตสปปลาวค่ะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหารของไทย เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เอง คนร้ายสี่คนเนี่ยสวมชุดสีดำสวมหน้ากากแล้วก็คลุมฮู้ดปิดบังใบหน้า พร้อมอาวุธครบมือเลยนะคะ โดยสามคนเนี่ยพกปืน และอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นปืนสงครามด้วยแบบ เอช เค เจ็ดสี่ ค่ะ บุกเข้าไปบังคับให้รปภที่คาดว่าเป็นตำรวจสปปลาวให้นั่งลงกับพื้น โดยหนึ่งในคนร้ายเนี่ยยืนคุมเชิงเอาไว้ ส่วนอีกสามคนบุกเข้าไปใช้ค้อนที่เตรียมมาทุบกระจกจนแตกละเอียด จากนั้นก็หยิบเอาทองที่อยู่ด้านในใส่กระเป๋าสะพายที่เตรียมมาค่ะ ขณะที่ทางพนักงานของร้านก็โอ้โหหลบไปด้านหลัง แล้วก็ปิดประตูแบบ ประตูเหล็กม้วนลงนะ แต่คนร้ายที่อยู่ด้านนอกก็ได้เอาโต๊ะที่อยู่ด้านนอกร้านมาวางขวางเอาไว้ ประตูเหล็กม้วนก่อนที่จะเรียกเพื่อนในร้านให้รีบออกมา โดยคนร้ายได้ทองคำไปประมาณ สามร้อย บาท มูลค่าประมาณ สิบห้า ล้านบาทไทยค่ะ ก่อนที่ทั้งหมดจะรีบออกมาจากร้านแล้วก็หลบหนีไป
แล้วก็ขึ้นรถเก๋งสีดำที่จอดเปิดประตูทิ้งไว้ด้านหน้าร้านเนี่ยนะครับเพื่อหนีครับล่าสุดเจ้าของร้านที่ถูกปล้นเนี่ยประกาศตั้งรางวัลนำจับเลยนะครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเป็นรางวัลนำจับสำหรับคนที่แจ้งเบาะแส จนนำไปสู่การจับกุมคนร้ายนะพร้อมกับทองรูปพรรณที่ถูกปล้นเนี่ยคืนกลับมาได้ล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจสปปลาวพบว่ารถที่คนร้ายใช้ในคันนี้คุณผู้ชมคันสีดำถูกจอดทิ้งบริเวณพื้นที่ใกล้กับวัดพระธาตุอิงหังในเมืองสวรรณเขตนี่แหละครับห่างจากจุดที่ปล้นประมาณสักสิบสองกิโลเมตรนี่คือที่ลาวนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดที่ว่าทั้งหมดในพื้นที่สปปลาวเลยแล้วสภาพรถเมื่อสักครู่ดูภาพอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยเอ๊ะภาพรถตอนที่เกิดเหตุมันก็ดู
กราบทักทายสำบายดี และสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเจอพ้อตู้คำมื้อนี้พี่น้องก็อยู่ห้องคือเก่าเนาะ เป็น อ่า ตอนแลงมื้อวันจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่าคือเดิมเนาะ จะพา เอฟ ซี ของตู้คำหรือว่า อ่า คนที่ติดตามตู้คำอยู่ ฮักแพงตู้คำอยู่เนาะ อ่า ตู้คำจะพาไปเลาะตลาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนบ่ตกก็ไปได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ตู้คำก็มีข่าวร้อนร้อนสดสดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็นำมาเว้าและ อ่า มาเล่าหรือว่ามานั่งคุยกันเนาะ เพื่อแจ้งเหตุไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าสิ่งที่อยู่รอบข้างเรานี่มันบ่แน่นอนอิหยังจักอย่างเนาะ แม้กระทั่งชีวิตของเราเอง และข่าวมื้อนี้ก็คือเรื่องบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นข่าวทางบ้านเรา ทางพู้นละ ทาง สปป.ลาวเนาะ เมือง อ่า ไกสอนพรหมวิหารพี่น้องเอ้ย แขวงสะหวันนะเขต อ่า ได้มีโจรเนาะ หรือว่าผู้ร้ายสี่คน ถืออาวุธปืนครบมือเนาะ อ่า ซึ่งอาวุธปืนนั้นน่ะก็เป็นอาวุธ เอ็ม สิบหก เนาะพี่น้อง หรือว่าอากา ปืนอากาอิหยังนี่แหละเนาะ ถ้าลาวเอิ้นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางก็เป็น เอ็ม สิบหก และปืนสั้นครบมือทุกคนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ปิดหน้าปิดตาอำพรางทุกอย่าง ได้เข้าไปปล้นร้านคำเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า ร้านคำวิไลอยู่สวรรค์พี่น้อง ร้านคำมาลัยนี่แหละเนาะ ก็ได้ลงมือปล้นได้ทองคำไปกว่าสามร้อยล้าน สามร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ สามร้อยบาท อ่า เพิ่นรวบรวมเบิ่งแล้วสามร้อยบาทที่ว่าโจรผู้ร้ายได้ลักขโมยไปเนาะ อ่า ใช้ยานพาหนะหลบหนีเป็นรถเก๋ง อ่า สีดำเนาะ ยี่ห้อเชฟโรเล็กพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นรถเก๋งตามข้อมูลที่เบิ่งก็เป็นรถเก๋งสีดำ ซึ่งสีดำนี่ก็เป็น ทางผู้ร้ายย้อมแมวหรือว่าฉีดพ่นสีเอาพี่น้องเนาะ ที่จริงรถเชฟโรเล็ตคันนี้เป็นสีแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามที่ว่าเราได้เบิ่งข่าว เอฟ ซี ของตู้คำเนาะ ผู้ใดที่ติดตามว่าเบิ่งอยู่ก็อาจสิเห็นอาจสิรู้ข่าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งตู้คำได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โลกนี้เป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง การลงมือเฮ็ดนี่ตามที่เราเบิ่งข่าวนี่โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะคือสิวางแผนไว้มาหลายมื้อหลายวันเติบเนาะ รถเก๋งคันนั้นก็ไปจอดถิ้มไว้ป่าแล้วก็เอาไฟเผาเอาไฟจูดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอ่าไฟเผาไฟจูดถิ้มเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เป็นจั่งใดก็ตู้คำก็บ่มีคลิปให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่ว่าตู้คำจะพาไปชมไปเบิ่งย่อๆหน่อยหนึ่ง อ่า ก่อนตู้คำจะลงคลิปเปิดหัวข้อเลยเนาะ ตู้คำจะย่อให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่า มันก็จะมีคลิปหลายๆคนโลกโซเชียลแชร์กันออกไปช่วยเหลือกันเนาะ อ่า และก็ทางเจ้าของร้านเพิ่นนี่ก็ได้อ่าตั้งค่าหัวเนาะ หรือว่าให้รางวัลนำจับ หรือว่าไผอ่าเจอพบเบาะแสก็แจ้งได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แจ้งเพิ่นเพิ่นมีรางวัลจับให้อ่าห้าร้อยล้านกีบเนาะ ถ้าตีเป็นเงินบาทหรือว่าเป็นเงินทางฝั่งไทยก็ประมาณหกเจ็ดแสน หกเจ็ดแสนบาทประมาณนี้ได้เนาะ อ่า ซึ่งก็เพิ่นก็ได้ตั้งค่าหัวหรือว่าให้รางวัล เพราะว่าคนร้ายเนาะหรือว่าโจรนี่อ่าเอาไว้ก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังจับบ่ได้ แต่กรรมเนาะเกิดจากการกระทำของผู้นั่นเองเนาะ และจักมื้อเพิ่นก็ต้องได้รับกรรมแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพิ่นได้ต้องได้รับกรรมแน่นอน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ข่าวนี้ก็เกิดอยู่ฝั่งลาวพู้นแหละ ข่าวนี้ก็ได้พี่น้อง อ่า คนเรานี่ซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่า จนตอกปานนั้นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีทางออกหรือว่าเครียดซีเรียสเรื่องการเงินบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เบิ่งนี่ก็น่าจะเป็นวัยรุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ วัยรุ่นกำลังก็ถือว่าครึ่งคนแหละเนาะวัยรุ่นก็เนาะ บางเทื่ออาจจะติดการพนันบ่ ติดเกมติดหยังบ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จึงทำให้ลงมือก่อเหตุได้พี่น้องเอ้ย ก็ยังดีอยู่ว่าที่ปืนที่เพิ่นพกไปอาวุธนั้นบ่ได้ใช้งานเนาะพี่น้อง ถ้าว่าใช้งานไปบ่แน่อาจจะมีคนล้มตายถูกยิงบาดเจ็บแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งร้านทองนี่ก็มีกล้องวงจรปิด แต่เส้นทางน่ะบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคนพี่น้องหลายคนก็ได้คอมเมนต์ว่า อ่า บ่อันนี้ตู้คำบ่ได้ว่า ประเทศลาวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า หรือว่าบ่ได้บูลลี่ แต่ว่า อ่า ตู้คำเบิ่งในคลิปในหยังและคอมเมนต์เขาแชร์ก็เสี่ยง หางเสียงที่ออกนี่จะออกไปทาง อ่า ลบๆ หรือว่าทางบ่โอเคปานใดเนาะ เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ เพราะว่าหลายคนก็ว่า โอ้ ถ้าอยู่ไทยนี่จับได้นานแล้ว เพราะว่าเบาะแสและรถที่ผู้ก่อเหตุได้พามาก่อเหตุนี่ก็เพิ่นว่าเจอเบาะแสเนาะ เป็นรถเชฟโรเล็กสีแดง รถเก๋งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บ่ บ่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนพี่น้อง ซึ่งข้อมูลนี่มันก็หลายเด้พี่น้อง หลายหลายเนาะ แต่ทางบ้านเราก็ยังตามบ่ทัน ยังจับบ่ได้เนาะพี่น้อง คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไผสิคิดสิฝันว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เนาะ อ่า จะ อ่า มาปล้นกันแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งอาวุธปืนนี่เป็น เอ็ม สิบหก ซื้อมาแต่ไสได้มาแต่ไสเนาะพี่น้อง เพิ่นต้องสืบต้องค้นคว้าหาเนาะ อ่า ทางบ้านเราก็อาจจะล่าช้าแหน่พี่น้องเอ้ย บ่คือทางประเทศไทยเนาะ อ่า ข่าวนี่ โอ้ย ถ้าแบบนี้นี่จับได้แต่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำว่าจับได้แต่โดน หลายคนก็ว่า โอ้ บ่ทันแล้วเนาะ บ้านเราจับบ่ทันแล้ว ไล่บ่ทันแล้วพู้นน่ะพี่น้อง เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้หรือว่าเรื่องนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดเห็นเบาะแสหรือ อ่า ได้ข้อมูลก็ติดต่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกคนก็คือสิได้เบิ่งข่าว ติดต่อทางใดเดี๋ยวตู้คำจะลงคลิปหรือว่าลงเพจที่เพิ่นได้แชร์ให้ทุกคนช่วยเหลือกัน อ่า แจ้งเบาะแส เดี๋ยวตู้คำจะขึ้นไว้หน้าปกเนาะ ไว้หน้าช่องของตู้คำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอฟ ซี เนาะ หรือว่าทุกคนที่ติดตามเบิ่งข่าวนี้ ได้เบิ่งได้ชมแล้วก็คิดว่าผู้ร้ายนี่ยังอยู่ใน สปป.ลาวบ่เนาะ หรือว่าหนีมาไทยบ่ หรือ อ่า หนีไปเวียดนามบ่เนาะ แต่เชื่อ ตู้คำเชื่อว่าถ้าหนีมาไทยนี่บ่รอดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าไทยกับลาวสื่อสารกันได้เว้าภาษาเดียวกันง่าย อีกอย่างข่าวนี้ก็ดังฮอดประเทศไทย ประเทศไทยก็เอามาลงข่าวนำอยู่เนาะ ซึ่งพวกตำรวจสากลหรือว่าตำรวจเจ้าหน้าที่เพิ่นต้องประสานงานกันในทุกๆด่านอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่อยู่ที่ว่าเพิ่นจะประสานงานทันบ่ อ่า จะ อ่า จับได้บ่อิหยังแค่นั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ บางเทื่ออาจจะประสานงานช้าก็ทำให้ผู้ร้ายนี่หนีข้ามแดนหรือว่าไป อ่า กบดานหนีอยู่ที่ใดที่หนึ่งแน่นอนเนาะ เพราะว่าทองที่ปล้นไปก็สามร้อยบาท สามร้อยบาท ซึ่งหนีไปก็ อ่า ก็คิดว่าหนีรอดพี่น้อง เพราะว่ามีเงินเนาะ นอกจากว่าเรามี อ่า ตำรวจที่ดีที่เก่งสื่อสารรวดเร็ว อ่า ทุกด่านเนาะ ว่าสิเป็นเวียดนาม พม่า เขมร ลัดไปเบิดเลย อ่า แต่ตู้คำเชื่อว่าต้องได้พี่น้อง เพราะว่า อ่า เจ้าของร้านนี่เป็นร้านทองมีเงินมีคำอยู่แล้วเนาะ เพิ่นต้องเต็มที่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก็ฝากไว้ส่ำนี้สำหรับเรื่องโจรปล้นร้านทองอยู่ที่ สปป.ลาวเนาะพี่น้อง สะหวันนะเขต เมืองไกรสอนพรหมวิหารพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ก็ฝากติดตามและฝากแจ้งเบาะแสเด้อ บ่ได้ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะ เอาต่อไปนี่ สิบ นาทีต่อไปนี้ตู้คำจะพา เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องไปเลาะตลาดมื้อนี้เนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนบ่ตก คนอาจจะลงมาค้าขายหลายเนาะ ไป ถ้าว่าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุย Let's go โอเคพี่น้องตัดภาพมากะอยู่ทางออกเลยเด้อพี่อยู่ทางออกและทางเข้าของตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็รอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะ รอดผ่านไปเพราะว่าฝนบ่ตก พ่อค้าแม่ค้าชาวขายก็ดีมกดีใจเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าฝนบ่ตก อ่า มื้อนี้ก็ได้นำภาพบรรยากาศดีๆเย็นๆมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ของทุกคำได้เบิ่งได้ชมเนาะ ตลาดนัด อ่า ตอนแลงวันจันทร์ของวัดลวก บางบำรุ แต่ก็มีฝนลงเม็ดอยู่ได้พี่น้อง ปล่อยๆลงมาอยู่ได้ อืม มืดๆมาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าชาวขายนี่ก็ระวังเนาะ อ่า ขายไปนำก็ระแวงไปนำพี่น้อง บางคนก็เก็บเตรียมใส่กระเป๋าไว้นำแน่ เพราะว่าย้านฝนตกเด้พี่น้อง มันมืดมาอยู่ได้ แล้วมันก็ลงเม็ดอยู่ได้พี่น้อง ลงเม็ดปล่อยๆเนาะ อ่า บ่แห้งปานใด ปกติแถวนี้เต็มหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เป็นล็อกล็อกไปล็อกมันใส่เครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ทำให้พ่อค้าแม่ค้าบ่กล้าลงเนาะ มื้อนั้นลงมาก็ตกไถลงมาอย่างหนักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องวัด โอ้มืดฝนก็สิตกเนาะพี่น้องเนาะ อากะลีพักอยู่ไสนี่ อยู่นี่ พักข้างในนี่บ่เอามาซื้อกับข้าวเจอหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยโล่งคักปานหยังบ่มีคน เพราะว่าย้านฝนตกไผๆก็ย้านฝนตกเนาะพี่น้องเนาะซื้อหยังกินเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าหลายคนก็ย้านฝนตกเนาะพี่น้องครับโอ้ร้านนี้ขายดีพี่น้องเนาะผลไม้อ่ะมาโซนนี้ก่อนมาพี่พี่น้องมาพี่มันจังเดินไปโซนนี้เข้าโซนนี้แล้วก็กลับพี่น้องปลาเผาพี่น้องผ่านมาเมื่อกี้เนาะภาพบ่นิ่งเสียงบ่ชัดเจนนะครับขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อครับพี่น้องหลายๆเด้อเนาะบ่มีไมค์บ่มีไมค์กันสั่นมือล้วนๆหมูหมูฮ้อง
ขนมกุยช่ายขนมจีบมาแล้วจ้า
ไก่ใต้น้ำ
ขนมกุยช่ายขนมจีบมาแล้วจ้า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 ขนมกุยช่ายขนมจีบมาแล้ว
สี่สิบบาทนะ ไม่รวม อย่างเดียว
ผักออร์แกนิกไหมจ๊ะ ผักนะจ๊ะผักออร์แกนิกจ้า
นะครับ ไก่ใต้น้ำพี่น้องเลยเนาะ ไม่ได้ว่าจะมาซื้อหยัง มาเห็นไก่ใต้น้ำแล้วก็คิดอยาก
ร้อยเดียวฮะร้อยเดียว
ซื้อเงาะซื้อเงาะ โลสี่สิบ
พ่อไปแล้วอ่ะนาย
ขายดีพี่น้องเลยเนาะ เงาะใต้เงาะโรงเรียน
ไต้หวันมีอีกนะจ๊ะ
สิบบาทพอไหม
ร้อยสิบบาทพอลดให้ช่องบาท
บาท
เงาะโลหนึ่งครับ
คิวได้เลยพี่ตรงไหนก็ได้ครับ
สี่สี่สิบเนาะ
จ้า
อ่าครับ
เอาเลยฮะ มังคุดเนื้อดีแจ๋วเลยแม่สามสิบ
เงาะ ไปเมื่อพี่น้องบ้านนี่ หมดเลย <laughs> หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมด หมดเงินแล้วพี่น้องหมดเงินแล้ว ไก่ตะนางกับเงาะพี่น้องเลยเนาะ อ่าเราจะออกมาถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ก็ต้องได้ซื้อคือเก่าคนเคยซื้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ราคาอย่างนี้เนี่ยเนาะ แหนมแหนมนมแหนมเนยบะแหนมนมสดแหนมหมูสด แหนมหมู รสอะไร ขนมโตเกียวขนมโตเกียว
แล้วก็สิบบาทได้
<laughs> อ่าโอเคพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ ทุกคำเหมือนที่ขอตัวกลับพี่น้องเลยเนาะ ต้องขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกคำเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะคลิปนี้อาจจะมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะทุกคำคือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ